มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี ชุด หรอยแรงสุราษฎร์ ได้รับแรงบันดาลใจจากความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดั่งคำขวัญที่ว่า เมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ ถูกถ่ายทอดผ่านชุดประจำจังหวัด โดยใช้หอยนางรม สื่อถึงหัวใจแห่งท้องทะเล หมู่เกาะอุทยาน ในจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดทางฝั่งภาคใต้ ผสานเข้ากับความภูมิใจในภาษาถิ่นเอกลักษณ์ของพี่น้องทางภาคใต้ ร้อยเรียงคำพูดออกมาเป็นชุดทันสมัย เพื่อรณรงค์ให้คนรุ่นใหม่ไม่อายและกล้าที่จะใช้ภาษาได้อย่างภาคภูมิใจ ร้อยร้อยสาวนุ้ย ออกแบบโดย Boy Gallery